อำมาตย์ลาวทะลึ่งไหลโดดเข้าไปทะเลาะว่าจับสังไอ้กูมาเกาะมึงอย่าเคะกะสูอย่าอึ้งอือเอะอะประเดี๋ยวก็เตะตะเอากันปากแตก สูอย่าหย่อนหยอกออกแอกทำองอาจฉันที่ถูกหวายสันหลังขาดลาชอาญา ฝาละอ้ององธุลีพระบาทพระจุกลุงสนชัยลาทวนเนตรเกศกษัตริย์ขัตโยละวงองลาซาธิปไตยเดโซไส้กว่าสองพันแมนที่นับซ้ายสะกันกว่าสองหมื่นแมนที่นับหญิงทั้งคืนกว่าสองแสนแมนที่ล้วมไวยใสคะแนนกว่าสองล้านแต่ต้นน้ำวงว่านถือพระจนล่มทั้งนั้นมีชื่อเสียงอยู่เวียงจันทน์ล้วนสุริวงศ์โอ้ ปะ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  ยังลืมอยู่อีกองค์เจ้านี่เว้ยถือพระเจ้าล่มงอกหอบกะล่าหวยไงล่ะชูชกว่ามึงพรรณนาทวนทั่วกันแล้วหรืออำมาตย์ลาวลงว่าเออหรือยังอยู่อีกองค์ดิฉันนั้นเป็นคนที่ลืมที่หลงเจ้าป่าโธ่ ชูชกว่าไอ้นาโง่มึงยังมาพูดโมทั้งวงวานแล้วว่าสูบยานมึงจะยิ่งใหญ่อำมาตย์ลาวก็ขัดใจเลยเจยบ่องไฟให้พรามฟังซะนะอย่าเจยเลยนะอย่าเจยหน่อยสิครับเจยสิครับ เฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงมันมาตดใส่ตุ่มก็เป็นน้ำเป็นท่ามันมาตดใส่ก้าเป็นสุล่าน้ำลอนเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองมันมาตดใส่บอนก็เป็นเบียเป็นโตมันมาตดใส่โถเป็นสมโอลอยแก้วเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงมันมาตดใส่แล้วก็เป็นนกเป็นหนูมันมาตดใส่หูก็เป็นปูเป็นเปียวเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองมันมาตดใส่ข้าวเหนียวที่เป็นหน้าก้าสีเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองมันมาตดใส่หน้าก็เป็นข่าวเป็นเครือมันมาตดใส่เหือก็เป็นถอเป็นพายเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองมันมาตดใส่นายถือหวายลงหลังมันมาตดใส่ถังกลายเป็นเต๋ากล้วย ตดให้แยบคายเป็นน้ำตาลทรายลอยด้วยเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงป๋องมองเฮิบเฮิบเซิงปฏิเลิงเอิ้งแสงมันมาตดใส่หวยก็เป็นใบเป็นทางมันมาตดใส่ทางที่มันถึกด่าแม่ตดแม่วิ่งแต่ไปสิเตะไม่ทันตดเจ้าของกันที่มันหอมชื่นใจ